ครับที่อยู่น้องๆทั้งหลายนะฮะ วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะฮะ นะครับ วันนี้นะพี่ก็จะมาสอนเล่นกิจกรรมมาใหม่นะ แล้วก็มีของมาใหม่เหมือนกว่าเดิมมา เดี๋ยวเข้าไปอันนี้ก่อนเลยนะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูอันนี้ อันนี้ครับเป็นอัปเดตกับปืนมาใหม่นั่นเองนะฮะ ใครที่ปั่นไปแล้วหมดกี่เพชรนะครับอย่าลืมบอกพี่ด้วยนะฮะ นี่มันจะให้เราได้ชุดตัวไหนชุดตัวนี้นะ ปั่นได้เด้อ อุ๊บ รวมกันเป็น9เพชรนะ เห็นไหม แล้วก็ถ้าใครที่น้องๆที่ไม่มีเพชรนะ ก็สามารถมาเล่นกิจกรรมอันนี้ได้นะ กิจกรรมอันนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมกล่องกระดาษนั่นเองนะ มันเป็นตัวคนนะครับ พอเราได้อันนี้ใช่ไหม เราก็จะได้ตัวสีเลือกสีได้ในตัวสาวเสือ ยีราฟม้าลายอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ปกติพี่จะไม่ค่อยชอบสีดำพี่จะชอบ ตัวนี้มากกว่านะ ตัวนี้เท่กว่า เสือนั้นน่าจะเท่กว่านะ มา กิจกรรมอันนี้นะก็เพิ่งเข้ามานะ แต่ยังไม่อัปเดตกิจกรรมมา มันเพิ่งเข้ามานะครับ แต่ผมยังไม่รู้นะมัน อันนี้ ถ้าเราปั่นไปนะผมหมดไป ไม่กี่เพชรเอง อันนี้นะ ท่านผู้ชม มันมีกิจกรรมอันนึงนะที่มาใหม่ก็คืออันนี้แหละ อันนี้ เข้าไปที่อันนี้นะครับ นี่5 วันนะครับ ซึ่งเราจะได้บัตรนี้นะ มาดูกันพี่ได้อะไรมั่งนี่นะครับ อันนี้ก็คือลูกปลาระเบิดนั่นเอง เดี๋ยวพี่พาไปดู ไป กันเถอะ นี่นะฮะ ลูกระเบิดมันก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะ ปาไปปุ๊บมันจะเป็นหิมะเลย เห็นไหมลูกระเบิดแบบนี้ก็ยังเจ๋งอยู่เลยนะ นี่อันนี้ก็มีมาใหม่นะ นี่นะซื้อได้เลย ซื้อได้เลยนะฮะ แล้วพี่ก็จะพาไปดูอีกอย่างหนึ่งนะ นี่ท่านผู้ชมเห็นอย่างนี้ใช่ไหม ไออันเนี้ย มันเข้าไม่ได้ แต่มันเข้าได้แล้วนะ มันเล่นได้แล้วนะ มันถ้าเราเล่นอันไหนที่ เราเล่นตามแรงของมันนะครับ เราก็มาดูที่นี่ได้เลยนะ กดมาตรงนี้นี่นะครับ กดเริ่มไปเริ่มไป แรง โกนะ แล้วก็แรงเพน แล้วก็แรงแดงนะ ถ้าเป็นแรงแดงจะได้รูปภาพหมาอันนี้นะ แล้วเราก็จะ รวมไอ ซื้อแดงมาด้วย แล้วก็บัตรนะ ทุกอย่างเลยนี่ก็รับตรงช่องนะ นี่ครับเดี๋ยวพี่พา ไปดูนะ นี่ช่วยผู้ชม นี่นะมันจะขึ้นหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ วันนั้นน่ะ มันมีแบบนี้แหละมาใหม่นะ แบบนี้มาใหม่แต่มันอัปเดตเข้ามาใหม่เก่าเก่าเหมือนเดิม แล้วก็อันเนี้ยเพิ่งออกไป มาคราวที่แล้วแต่ เปิดมาใหม่อีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ไอ้นี่นะก็เหมือน Among Us ฆาตกรมากนะ มันจะมีสัตว์ตัวหนึ่งเป็นฆาตกรนะครับ มา ชมผู้ชม วันนี้นะพี่จะพาไป เล่น map อันนี้นะชมผู้ชมชมผู้ชมอยากให้ผมเล่น map อะไร ผมว่าถ้าเล่น map เป็น map นี้นะน่าจะดีกว่า อ่ะ พี่เล่นให้ดู map เป็น map เหมือนฆาตกรอย่าง เจ๋งที่ขนาดไหนนะ ตอนเราเข้ามาหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับชมผู้ชม มา มันจะมีให้ พี่อยู่นี่ โอ้ อันนี้ก็คือลิงของพี่นะ มีเพื่อนพี่มาเล่นด้วย เพื่อนพี่คือตัวนี้ตัวนี้นะ เพื่อนพี่อยู่นี่ โอ้ ผมเป็นฆาตกรนะฮะ ผมจะฆ่าใครดีกว่า เด น้องแอบมานิดนึงนะ มาเดี๋ยวผมจะฆ่ามัน มันก็มีตัวอย่างให้ดูนะ เราสามารถที่จะฆ่าใครก็ได้ เฮ้ยทำไมผมฆ่ามันไม่ได้อะ หรือต้องใช้นิ้วกดจ้ะ หรือว่ามันเป็นเพื่อนเราวะ นี่ฆ่าเรียบร้อยฆ่าไปตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งคือเพื่อนผมนะ ผมจะฆ่ามังกี้ ลิงผม เอ้ยใครลิงผมไปวะ ลิงผมอยู่ไหนนะ เอ๊ะลิงผมอยู่ไหน เด้อลิงผมอยู่ไหนนะ ลิงผมอยู่ไหนเด้อ โอ้โหเจ้าเหมียวออก นะฮะ ผมจะฆ่าเจ้ามังกี้ลิงผมนั่นเอง เดี๋ยวผมเดินไปก่อน ผมจะฆ่าต่อหน้าต่อตา ว่าผมอยากฆ่าไอ้มังกี้ลิงมากเลย เฮ้ยฆ่าแล้วฆ่าแล้ว เฮ้ยทุกคนผมจะไปหามังกี้ลิง โอ้ my god เจอเจอเจอจากกันเหรอจากกันเหรอ เขาก็ล้วงไปเรียบร้อยแล้วนะ ไม่มีใครรู้หรอกผมเป็นใคร ไอ้ผมน่าจะฆ่าเจ้าตัวนี้ต่อนะ ต่อตาให้ดูเลย เดี๋ยวผมไปตรงนี้ก่อนไปตรงนี้ ไปที่โถส้วมละ10 9 8 7 6 5 4เฮ้ย เวลาจบก่อน เวลาหมดสักก่อนแล้ว ออกจากแมปนะ แบบนี้เราก็เล่นไปที่เรียบร้อยเลยนะฮะ อันนี้เราก็เล่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ก็มารีวิวแค่นี้นี่เองนะครับ มาคราวหน้าคราวหลังนะครับ พี่จะอยากให้พี่แต่งตัวอะไร อยากให้พี่ทำอะไรคลิปอย่างนี้อีกนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยละ และอย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ที่ช่องผมด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือ ใครที่อยากให้พี่เล่นแมปอะไรอีก อยากให้พี่ทำอะไรกิจกรรมที่สนุกสนานนะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยละ งั้นพี่ขอไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย